เนี่ยนะ
เดินย้อนกลับมานี่ หรือไง
มีหมูปิ้งเดินอ้อมเนี่ยมีงานอยู่แค่นี้แหละแต่เราจะดูว่าเขาขายอะไรมั่ง
เดี๋ยวเราก็ต้องเดินย้อนกลับมานี่
มีหมูปิ้งนั่นน่ะเคฟเคิร์ฟนั่นน่ะถ้าจะซื้อน่ะอะไรวะกระเบื้องกรอบอ่ะ
โอ้ยเพื่อน
เบื้องกรอบ สั่งเลยสิสั่งแล้วก็มาเอา
โอ้
กูไม่รู้หรอกเจอแล้วกูซื้อเลยกูไม่ค่อยละเดี๋ยวมันของหมดก่อนไม่ได้ซื้อ
ซื้อแล้วของหมดโอ้เด้อซื้อกระท้อนตรงนี้ก็ได้ตัว
เอาก็ไปซื้อสิกูซื้อแล้วน่ะ มึงรอแต่ซื้อนะมันจะหมดก่อนเด้อกระท้อนน่ะเนาะ
ด้วยนายเยอะแยะเลย
หนูไม่กิน
ซื้อไปให้ไอบี
เออเฝ้าไปเอาซะนะกระท้อนลูกเท่าไหร่คะ
เลยเอาอะไรดี โลเท่าไหร่
No, inte bära nu i så fall innan vi tar det hem.
โล 170ค่ะ
Då måste vi bära den hela dagen.
เดี๋ยวถามน้องก่อนได้
โอ้โห ง่ายสุดเลยเหยียบไป2 ลูกได้กี่ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น มันกะน้ำหนักไม่ถูกหรอกต้องเอาไป2 ลูกเลยจบ
มันไม่ได้กะน้ำหนักมันไม่ใช่ของหนู
ไปจัดการไปสันกุสิเบิงทางนี้เขามีหยังแหน่ เขามีเห็ดแหง โอ้ยหนาว เห็ดแหงมีแย้ม
มันก็ไม่น้อยอะไรไปคนนั่นไม่ใช่เหรอมันบอกว่าให้แม่น้อยซื้อให้อ่ะ ให้มันอ่ะ
แกดูข้อความไหมไม่มีอะไรเลยและไม่มีอะไรเลย
จะมานะ
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรมันไม่กินก็แล้วไปถ้าซื้อไปมันก็เอาอยู่แล้วล่ะ
เอาแต่ว่า ถามมันก่อน
โอ้ยก็มองพิมพ์ป้าว่ามันมีอันแคมปิ้งเห็นบ่ขวัญป้าแนมเห็นตอนเขาขับรถมานั่นป้าเห็นเป็นยางอะนะ ก็มองป้าทวงว่าแคมปิ้งนี่แหละ เห็นสายแม่ละคืนหอดบักปับเว้ย โอ้ยน่าสงสารกระเจ้าได้ฝนมาหนาตก นี่ไง อาหารไทยคือกัน
ตอนไหน
น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์
อัน
แหนมหมูยอชิมได้ค่ะ
เมื่อกี้เขาบอกโลเท่าไหร่นะ
ร้อยไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
100 กว่า
170มั้ง
เออ เอาว่า เอาเออเดี๋ยวเอาให้เอาอะไรป่ะ
แหนมหมูยอชิมได้ค่ะ วางได้ก่อนค่ะร่มวางก่อน เราต้องกินของกินก่อนค่ะ
อืม
ตัว
ซื้อสวิตได้ไหมคะ
แหนมหมูยอชิมสวิตได้ค่ะ
เอา2 อัน
อ่ะ
กูซื้อไป
เดี๋ยวดูหมูยอก่อน
กูจะไปโยนใส่ไว้
แหนมอร่อย อันนี้เฮ็ดเองมั้ยคะ
ทำเองค่ะ
อันนี้คืออะไรความงาม
เพิ่งมาถึงนี่เพิ่งมาเด็กอะไรเลย
จ้า อันนี้เอาหมูยอสองเอาแหนมสอง
เอาแหนม
เอาแหนมสองนะคะ แหนมหมูยอชิมได้ค่ะ
ใส่ไม่ติดล้อเองอ่ะ
ขอเบอร์สวิตหน่อยจ้ะ
อันละ 50ค่ะ นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอามาให้เขาเนี่ย
จ่ายเงินก่อน
จะเอา
เขามานอนอยู่นี่ก็มีพวกเขามาขายเขามีรถบ้านมันอยู่ตรงแคมปิ้งพี่น้อง มองไม่น้อยมากนั่นละ อันนี้สมาคมธรรมมังครามสมาคมวัดป่าเป็นนวดค่ะ เป็นร้านนวด เฮาก็สิย่างเบิ่งนำกันฝนมันตกเขาเจ้ากำลังเปิดร้านก็มีค่ะ พี่น้องคนไทยเฮาขายผ้าขายแพรหลายอยู่ ขายของกินก็หลาย แม่น้อยก็เริ่มหนักแล้ว รองเท้าก็เปียกแล้วค่ะ โอ้ยแต่เสียดายเด็กน้อย ของเล่นเป่าลมมื้อสุดท้าย ย่างอ้อมเบิ่งตรงนี้สิบ่มีของขายดอกติ โอ้ยแต่สงสารเขาเจ้าเนาะ กำลังสิได้เงินแหน่ผัด นี่ร้านเปิดบ่ได้พี่น้อง สงสารข่อยนำล่ะข่อยมาเขาก็อยากซื้อ ไทยเอเชียมาร์เก็ต ขายลูกชิ้น ขายลูกชิ้นขายขนม โอ้ยสั่งฝนเด้ เขาบ่ได้เปิดหลายๆร้านพู้นนะ เบิ่งเมืองเขาก็งามงามเลยพี่น้อง น่าสิแดดๆเนาะ เฮาก็สิได้เบิ่งง่ายๆ แฉะเฉอะเชอะแฉะ มันแฉะนี่แหละล่ะ รองเท้าเปียกแล้วนี่ มาพ้อพี่น้องบ้านเฮา เอามีพริกแห้งมีก๋วยเตี๋ยว มีตะไคร้มีมะละกอมีถั่วต้มมีทุเรียน มีเงาะ มีบักมี่ เฮ้ยอยู่นี่มีกระท้อนเปรี้ยว สวัสดีค่ะ นี่ไงขวัญละกรรมที่แกกินนั่นนั่น
อันนี้สลัด
โอสละเหรอ สลัดถุงเท่าไหร่
180ค่ะ
ละอ๋อ หวานเปรี้ยวหวานบ่
จ้ะเปรี้ยวหวาน
อ๋อเอาให้แน่ถุงหนึ่ง ซื้อสละก่อน
แม่ก็บอกว่า
ได้สละเปรี้ยวหวาน มา ร้านนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยว น้ำกำลังฮ้อนเลย ร้านส้มตำ ตำซุ่ม โอ้นี่ก็กระท้อน โอ้ยก๋วยจั๊บก็มียานได้ซื้อเมื่ออยู่พี่น้องเอ้ย ร้านนี้กระท้อน มีกระท้อนมีน้ำปลาหวานด้วย มีบักม่วงน้อยพร้อม ตรงนี้มีน้ำปลาหวานพินมีกระท้อนน้ำปลาหวานตรงนี้มีน้ำปลาหวานพร้อม เห็นบ่นั่นน้ำปลาหวานมีบักม่วงข้าวเหนียวมะม่วงพร้อม เอาไหมขวัญ กระท้อนอันนี้เขามีน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานเราซื้อ
ก็ต้องซื้อแต่ว่าถ้าเราให้เขายำให้เขาก็ยำไง ฮะ ร้านนั้นไหนอ่ะ
ร้านที่ป้าส่งมา
มันเป็นร้านไทยไอ้เขาไม่ได้มาขายในนี้
ไหนป้าบอกว่าเขามาขาย
เขาน่ะตัวเขาน่ะมาคนที่ป้าซื้อของนำเขาน่ะเขามา เขาอยู่ในงานนี้เขาถามที่อยู่ให้ เอางี้จะเอาขนมก่อนไหมไปเอาขนมให้จบก่อนถ้าจะเอาขนมแล้วค่อยมาซื้อของกิน
ร้านอันนั้นขายอะไร
ร้านไหนอ่ะ เขาไม่ได้มาขายของนะคนที่ป้าบอกนะ
ไป
เขาก็มาเที่ยวเหมือนเรานี่
อันนี้มันเป็น
อันนี้เป็นส้มตำ เป็นผัดไทยเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวผัด มาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของปิ้งย่าง หมูปิ้งข้าวเหนียว อันนี้ก็จะเป็นขนมที่ แกอยากกินก็สั่งเลย ซื้อเลยถ้าจะเอาหรือยังไง
มันเป็นเหมือนแพนเค้กอะ
นู่นน่ะชื่อมันข้างบนนู่นมึงมีไส้ด้วยนั่น ชุดละ60ไม่แพงหรอก อันนี้เป็นอะไรวะ
เดียว
โตเกียวโตเกียวขนมเบื้อง อันนั้นที่เขาทำอยู่นั่น มันมีโตเกียวไส้ฮอทดอกใส่หมู
เออไม่มีอะไร
ปูอัด ซื้อกระท่อนส่งเครื่องซื้อกระท่อนเป็นลูกแล้วซื้อกระท่อนส่งเครื่องอีกจ้า กินให้ขี้แตกไปเลย น้ำปลาหวานขายยังไงคะ
20
20
มีแล้วเหรอ มีกระดอน
ไม่มีแต่ว่าหนูได้ซื้อนี้แล้วพอแล้วเนาะ
ปอปอโจ
กลัวมันไม่ฉ่ำแม่
น้ำไหลทำ ไม่ต้องห่วง
นี่เขาบอกว่าโลภมากอีกแล้วนะ
น้ำเลย
อะไรก็กลัวไม่ฉ่ำ
ทำ ถามกันอยู่ถามพวกที่บ้าน
ซื้อไปเผื่อเขาโลดเขาเอาอยู่ดอกขวัญของมันแปลก
ถามพวกที่บ้าน
บ้านเฮาบ่มีกินดอกมึงอย่ามาเว้า
ได้
ขับรถมาตั้ง300 โลพุ่นนี่
ไอ้กล่องเราก็นี่
พริกโลเท่าไหร่
ต่อเจ้าเดียวกัน
พริกสดโลเท่าไหร่คะ
180พริกแดง พริกเขียว140
อ๋อ
แม่เดี๋ยวพวกพี่เขาสลิปเงินให้หนูไงแม่
เออ ก็ไม่เป็นไร
ไม่ต้องลุกแล้ว
Hemma.
นั่งอยู่
เบียร์สิงห์นะจ๊ะ ให้ดูบรรยากาศ เปียกมาล็อกมาแลกเหมือนลูกหมาตกน้ำ
Ja, men det var det jag satt och frågade de fjärde filmen.
ดีนะ เอา เสื้อมาด้วยวันนี้
Om jag skulle vara kvar i gruppen. Ja, jag vet inte vad han menar.
ฝนตกบ่ยอมหยุดเลยพี่น้องเอ้ย
ดูดิเพราะว่าทุกทีอะเขาต้องติด ธง
Jag har inte sagt något.
ฮะ
เขาต้องติดธงงานไทยเพราะว่าตอนนั้นหนูเคยมากับแม่มันติด
กูก็เห็นมึงมามึงก็ไม่ใช่ตรงนี้หรอ
ตรงนี้แต่เพียงว่ามันติดป้ายบอกงานไทย
กูเห็นเป็นเนินเนินทางเข้าอยู่
ไงแต่นี่มันไม่ติดอ่ะ
Jag tror att det kommer att vara så här nämligen.
ซื้อของมาแล้วเอาของไป ไว้ในรถบัส
Nu kommer en säsong som är helt och hållet. Med publik och allt.
หิวอะไรค่อยเดินไปเอาในรถแล้วกัน เราเอาตรงนี้เลยนะเพราะเราจะดูดนตรี นู่น
ไส้กรอกก็ไม่เอามา
Jag tror att vi kommer att sätta
ลูกชิ้นหนูเอาไปเก็บไว้
dig och Marcus
เดินไปเอาที่กุญแจอยู่กับแก
på Brand får gå med dem.